สบายดีทุกคนตอนนี้กลัมาพบกับน้องลี่ที่ซ้องลี่สาวราลรวร้องซาเน้อทุกคนโโโโโซึ่งมื้อนี้น้องลี่สี่มาเป็นแม่สีเห่อนอีกแล้วนาอทุกคนเพราะว่ามื้อนี้น้องลี่มีแขกมามีแขกบดได้ครับเชิรมาเหา่อนอีกแล้วนาอทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยน้องทุกคนว่าแม่นผู้ใดน,นี่น้องทุกคนแขกบ่ได้ครับเชิญทวงเฮาสบายดีทุกคนรักเลยุ่ บอมต,อตอีเออบอมกับบอม <laughs> สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับซ่องน้องน้องน้องลี่สาวลาวลองซานถึงซ่องหมือนยิ่งเกือบเหย้าเลย <laughs> <laughs> ก็ฝากทุกคนมากดไลค์กดแชร์ให้ซ่องน้องลี่ดเด้อมาติดตามซ่องน้องลี่ได้เพื่อทีเป็นกำลังใจให้พวกเขาเฮ็ดคลิปน้ำการต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งมือนี้แคกบ่นไดรับเซินของเ่าก็มีซี่คนเนาะทุกคนมีน้องยู่ล้กันดีน้องยูวกันมีน้องยู่แ้กันมีน้องยู่แล้วกนมี้องยู่แล้วนมีน้องยู่แล้นมีน้องยู่แล้กันมีน้องยู่ล้วกันน้องยู่แล้วกันมน้องยู่แล้วกัมน้องยู่แวกันม้องยู่แลวกนม้องยู่แล้วกันมีน้องยู่แล้วกันมน้องยู่แลกันีน้องย่วกนมีน้องยี่้กนีองย่แ้กันน้องแล้วกัมืนองยู่แเมือน้องรี่าล้วี่ยวีห้อิน เยอยกเนาะเนาะวันนี้เราจะมีเมนูเด็ดๆ็ให้ทุกคนได้กินนํากันเป็นเมนูที่ยากระบาดมีงบอยู่สี่สิบพันยอดิออกไปตลาดแล้วรอติดตามคลิปน้องลี่ไว้เดินกดกดไลค์กดแชร์กดสิดตามเป็นกําลังใจให้เพื่อน้องลี่เหตุคลิปแล้วคนงานของน้องลี่ออกมาเพื่อให้น้องลี่พ่าดกดไปไว้กดไลค์กดแชร์ให้น้องลี่ไว้ไวเด้อทุกคน เ้องน้องบอมกับน้องยูกับสีออกไปละพอ,น,อ,อน, <c oughs> น,น้องรีบตอนทับละนี่เราทุกคนแขกอีกคูหนึงของเขาสบายดีทุกคนเน้นมากก่อนี่เราทุกคนตอนนี้น้องรี่ครับน้องยูซีมาเก็บพักหอมลาบหอมลาบบะพี่เอาตัวงามพี่บอกหน้าน,นี่ปะเอาแต่จะได้แนตะ่งงามนี่ล <c oughs> <c oughs> เอาซีมาเก็บเอาพักพักนี้เขาซิบริซื้อเพราะว่าอยู่เหือ,อน,น้องลี่มีละนี่พักหลายเน,นาะอื่นาซิได้ม,มาลากเอาก่อนนอ้องลีไปอยู่เหือนเนาะเขาซิเอาพักอ,อ,อันเดอร์เดย์อยู่มีหอมปลอมกับเท้าเท้าแล้วก็ <laughs> <laughs> เทา,นะ <laughs> า,ากูแค่ลเนาเขาเก็บเอาห้องลาบอันพันเต้มาเพื่อกูกูเสีอแต่เขาปุ้นกาก่อน ไม่นะปิ่นเด้อกูไปเที่ยวภาอีกทดละปิ่นอะไรบ่ฮู้เด้บ่มากกว่าบ่ฮู้แหล็เคยผ่านป่าอีอันนี้อย่าบอกนะว่าไม่เคยผ่านป่ากูเคยจะผ่านอย่างนี้กูเคยผ่านอันี้เสือเคยแต่มันตอนตอนยังน้อยๆน่ะตอนกินแซ่บกินลาบบ่กินเดึ๋งนะเพิ่นซอยเสื้อน่ะกินได้กับกลับหั่นมาคิ้วเออตอนยังน้อยกูกินแล้วกูเมาเออกูเมาเลยเบ่ตอนนั้นท่านแกะอันแกะอันก่อน มกินค่ะน่ะแจ็นอนได้มากินอันนี้เซอร์วินมาแล้วแล้แล้วกูเก็เเกินมาแล้วกินตอนแล้วเนเซอลาบแล้วรู้สึกมีคว่มาได้เอาพี่ไหมแง,งามพี่นะโอผ้ผ่านเพอร์ิมีเสรอร์ห้อสันนี่ ทันแล้วแค่พอละบอกเรื่อยเอาหอมบัวกันนี่เอาก็เออเอาหน้อยนึ่งหอมบัวนะ เอาอันเด็กกระดาษเอากระนึงะ่งซะเอานมีบุลเลตินกัมือใช่ไบลุลลติทุกคน <พา S 2> ตอนนี้เราก็มีแค่ครับเซิร์นมาอีกผู้นึงกนะันเนาะทุกคนสบายดีทุกคนมาโพดซองน้องลี่แล้วด้วันนี้ซึ่งน้องรถจนาลองสารกับเมบีบ้านกับกับมาหอนเหินละ ไปบากไปเที่ยวที่เดิมมาไปหอท้ำจังไปหอท้ำภูคำไปเที่ยวเมืองวังเวียงเมืดทุกวัน <c oughs> เวลาเธาออกช่องอันแม่ของแม่เมนจูเป็นถ่ายลคลิปอยากเป็นอารมณ์บัวอารมณ์บัวหูเลยเป็นขาบไปเที่ยวกันเลยไส <c oughs> ม้วนอยู่ว่าม้วนเป็นทำ <c oughs> ทำจังทำก่อน <c oughs> ไปท่นจังท่นที่เชืดด่อดีเมื่อยเมื่อยขึ้นคันใดลอยไปคันเนาะพูเทาน่ะก็นนะเต็มที่น้อยนึ่งอะ่ะแหละเมื่อยเราเตือบจูงล้านพราะเพราะเป็นจุงล้านล้านจูงเอาขึ้นเมนูผู้น้อยเราจูงางาน,นมีตู้ขึ้นนี่เนาะทุกคนเมนูที่เฮาซีเฮ็ดสูเแขกบ่ได้รับเชิญเฮากินนั่น,นก็คือปิงปป้งปลาปิ้งปลาแล้วเราสิเอาไปเอ็ดพัน ขนาดนเรได้ฮ <t worries> <t ros ient> ับเซิร์ดได้ทุกคนน้องลี่อย่างปิ้งป่าแล้วคันฮับเซิร์นี่ปิ้งขว่ยมันแม่ให้น้องยู่เป็นแม่ซีเหอนเนาะน้องลี่ที่เป็นแล้วเปี่ยนแล้วนี่แต่ถ้าอีกกับน้องลี่ที่เป็นเราจดท้ายว่ให้น้องยู่เป็นละ ย่าเนาะโอเป็นเด้อน้นองรีบเป็นเงินน้องยูน้องยูใช่ให้น้องรีบเป็นวันนี้มื <c oughs> ุนอาสิได้ไปบุกเหงานน้องยูเพราะว่ามีแต่น,น้องยูมาบุกเหงานน้องรีเอลลนะ่าไปบุกแต่เหงานนั้นชิตาบเกี่ยให้นอ้องรีงบุกตนรอยเลยตันั้นอร่อยตบุกตัวน้าเชียรคืนต้นหมกหรอดเหมือนี่ปีงปากอะปีงไล่เทไล,ล่ว่าแต่ว่าสามตัว ตอนนี้น้องลีเพิ่นกลเตรียมเครื่องจะเอาไปพันแล้วน้องทุกคนอืมสมาชิกไมก่เหนื่อนดังดัซึงเขากลาอันดึงเคื่องเขากลับไปได้นี่รายแนวเนาะมีเพียงโย่ ธรรมชาติตายแล้วธรรมชาติยแล้วอันเดกกับมีอันธรมชาติจากน้อยนะเด็กกัเป็นเครื่องัวป่าจนนุ่นบอกว่อรถเอาไปกูก็เดี๋ยวัวปะมก็จะเป็นขุ้ณเลยมากแงอืมุกินโกเ็มันอยเลี่เลี่เป็นมนู Nang thau mây? Đặt thôi. Răng mương Yuvali. nó ăn được đấy, ngon. Khi <mùi> luôn luôn. ơi. <laughs> <laughs> คนๆเจับขึ้นมาดีเผื่อไปพี่เลยดีเผื่อไปพี่ลงไปนนี่กลางผ่านหาวนทั้งมืดเลยพี่ทุกท่านเดนี่ละกันนี่เด้ขาดอะไรก็พันโยเพนพันโยพันยคือเพนย่อม่ได้พันยอได้พันซื้อ่าพันยอสุนี่เนาะทุกคนตอนนี้เฮากะกะเกี่ยมเรียบร้อยกำลังสิกินละนี่เมงวันเมงวันกินก่อนเอาบอมลองบอม ผ่านครั้งแรกนะ่ะเออน,นี่แซ,ซ,ซนี้เด้ยางมือสก๊อตยางมือได้ได้อ, <laughs> อันนี้ไม่ได้เป็นซีเรียมเป็นพีอันนี้เอซีเลยนะเออได้ละนะ่าหนาเอาเครื่องผ่านแส่มาเฮาซีมาซ้อนคนผ่านครั้งแรกตอ <laughs> ดูบ้างทำเยอะ,อะไรได้ทำเยอะก็หันลง <laughs> เออเดิมยาย่ามกินเสื้อมาเมื่อวนนข้าวไม่ละข้าวข้าวพอแล้วพอแล้วป่าดี่ใช่ปะเออป่าดีพอแล้วเนะเอ้ยเอาตะ็คเกยวเสื้อพอแล้วป่านะเป็นเสื้อพอละอันนั้นมันยังบอนซ้ำเนาะก็ว่าขึ้นไหล่หดเออทาจักน้อยก่อนสมได้กินโยเป็นแบบนี้เอาไปรับแคเนี้เลยเหมือน่านอะ แม่พูดอดไหลูกไก่แล้าผ้าแล้วอาเจียวใส่ในแม่เป็นอิตโยท่านเกณฑ์อันนี้หรอโบบลเล่นี่เขาใส่ลายพจนคำประหยัดคำประหยัดเอ้ยไลยเมงวันเด้อ้ยเมงวันเดนเราจะไม่ไล่ทีเดียวประหยัดบริษัทองนสิไ้แล้วก็มเยังยังยังังสิคะโอ้เอาหนากกคนนี่ คำง่าเีวอายุเก่ะัะกินละใช่ไหมเนี่ยคำง่ายแค่หนเนาะมันย้อยเลยอยเอาคาเอาคาเอาต้องมาดิแม่มาบอกออกบมาบอกมาละคำง่าพูดลุงมันา มันแค้นได้อันนี้นะมันเนี้ยคำแย่พูดไปเดี๋ยวเฮาซิเกียมไปกินเลยไปเด้อเด้อ เดี๋ยวเาไปกินกันเลยนี่น้องทุกคนตอนนี้เฮากรพากันมากินเรียบร้อยแล้วน้องทุกคนนี่เคะมื้อนี้เฮามากินจักคนว่ะแปดคนกินเลียลืมนับคนเจ็ดคนแปดโซสิเออเจ็ดคนนาะทุกคนเจ็ดกระเพรแปดกเด่ไมป น้องลีน้องยูซ่ซีลองซีมหอมลาบของน้องลีปุนะ๋มเนาะน้องยู่น้องยู่่บเคยผ่านหอมลาบของน้องลีกลืมเสือ้อเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันสื้อบอกกูได้มั้ย <c oughs> มันเล่นด <c oughs> เดรสเสื้อแล้ววะต้องมาเล่นนะนตอนน <c oughs> ้องเย <c oughs> อะก,กินนะ <c oughs> เอ็นวันนาบุญเหนียกเอ็ดใส่เนาะอันนี้กับบูเซอร์อนะั <c oughs> นนี้นะผ่านแต่ข้าวปุ้นกระป๋าพอเป็นฮีทคลองเนาะ ครั้งแรกของน้องยูติกลายหน้าอิใยหน่อยเอ้ยนี่กันย้ำหมาช้องกันยี่ห้ออธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้พี่เดินเดินน้องยูบ้างหนูก็มันเยู่หัวไม่เอาไม่ได้เอาหน้ามาว่ะที่ให้เดี๋ย นวันนี้อนี้น้องมองกลับมาออกคลิปเขาอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนยังจือได้ปะเนี่ยเนี้ยเนาะปีนเด้อน้องยู่กินเธอเลขติดใกล้ติดใจวะเห็นแต่เขากินนะคือดีเดียมนะวันนี้เขากินอ้างแต่ค้องวันนี้เสียบแนบเมื่อกี้นี่ยังเลิ่นไปเอาแผ่นนี้ผ่านมันได้ไหม จีนเฮงใช่ไหมไอเจะาฟองละพันอืมแบบฟงอย่าฟงด้วยเต็มต้นจัดเลยน้องรสจนายั่วจ้าเราต้องกินแบบยั่วจ่ะยั่วอันนี้องเป็นตี้ตาเป็นบ่ ทุกคนที่กินอธิบายอามอกเ <c oughs> ป็นคำพ่อหมดาล้าาานะไไออ้รตมม่ม่สดๆกหงม อันนี้กับเมนปลา,อ,า,าอยู่ที่นองน้องรีเนาะบ่ดูวางตาเดียวตามไปตามมาัวนี้เออเอาไหมเอาไปพันเลยเป็นพันเนาะเราโบต้องพันเถาะยัดเตัวเก้าเลยโอเคเนาะทุกคนคลิปแขกโบได้ฮับเซิร์นมาเหือนนองรีกันสิประมาณนี้แล้วเนาะทุกคน แขกบาได้ฮับเซิร์แนแขกบาได้ฮับเซิร์นนี่คือแขกบาได้ฮับเซิร์นยกเว้นผู้นี้แขกมาจากต่างประเทศเนาะตับตัวแล้วก็ใสาโอเคเราทุกคนถ้าเพยมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแสก์กดติดตามซองน้อง or, ลีเดอร์ทุกคน,นแล้วก็ไปกดติดตามซองน้องรจนาน้องสารน้องแฟดบอมยู เด้อเด้อทุกคนโอเคทุกคนกดไลค์กดแชร์ซอง้องลี่เด้อเด้อทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเขาติดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวกระีก่อนเพราะว่ายังพันอิมบายบายบายบยคาบายคาบิน